องเต็มกล้องเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าไผมาพี่น้อง พายายลงมาได้อีบ่ยาย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำจ้าป้าเป็นอะไรยาย
สบายดีพี่น้อง
ในดองมาหาพี่น้องป้าของผากเพิ่นกับผู้
สบายดีพี่น้อง
ป้า
สบายดี
เป็นอะไรข่าวนั่นได้หลายบ้าปีนี้
โอ้ยได้บ่หลาย
โอ้ บ่เห็นเพิ่นมาแต่หึงเลยเนาะเพิ่นเก็บกู้ข้าวเพิ่นบ่
แม่น
นากะเละ
โอ้หากะแล้วเพิ่นน่ะ บ่เห็นแต่หึงเลยนะนี่ก็ได้ป้าเถอะยายว่าเห็นแต่ในคลิป
อืม แม่น
พี่น้องเพิ่นได้ของผากมาให้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยังมีอยู่บ่ตายอยู่ทางบ้านนะ
นี่หลายอยู่
โอ้เออเออ หน่อไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาบ่เมื่อยปะโทบ่ยายนี่ฮ้อนมากครับทีบ เนาะ
มันแพง
ไกลเห็นแล้วเฮ้ย เออ ป้าพี่น้องเอ้ยไกลกะไกลเนาะ
ของฝากพี่น้อง
โอ้ของผากเพิ่นพี่น้อง
ขัวแม่งอะไรกันมันมีอะไรกัน
ขัวแม่งอีหยังล่ะ
จิหลีด
โอ้ขัวแมงกินหลีดพี่น้องเอ้ย นี่ฮักมาแต่คุณแมงขนุน
ได้เยอะ
ได้อยู่น้อยหนึ่ง
ที่เราอยู่อันนั้นที่ปวกจะออกเยอะ
ยังเบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วไอ้ปวกนะ
เอ อ
ออกบางสี่หามือขึ้นลังนี่แหละนี่ มันแต่ดอกใหญ่ๆ
พากันไปทางไหนเบิร์ดเลยไม่มีใช่ไหม
บ่มีคนอยู่มีแต่แม่ใหญ่จื้นอยู่หน้าบ้านพอปะย่างไปพอแล้ว เออย่างไปหน้าบ้านมา
ชื่อบักพริกอยู่ตลาดอะนะ
โอ้
ปลาไหล
เพิ่นไปซื้อหมากพริกอยู่ตลาดปลาไหลพี่น้องมาทางนั้นบ่
แม่นแหละ
โอ
เออ้
พี่น้องในดองเพิ่นมาหาแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่างานเรื่องหยังเนาะพี่น้อง
ไปชื่อ
มาเบิ่งมาฟังนำกัน
ไปชื่ออันน่ะ
สบายดีแม่ใหญ่
พี่ เออสบายดีนี่นางพี่อาสาออกมานั่นละ
เออแต่บ่เหมือนจะมาคุย
เอาน้ำออกมาแล้ว
จิหลี
โอ้ยบอดดีก็บ่ได้ปัด
ที่รอก็บ่ได้ไปขุด
หายังนั่นยาหยายาหยา
ตัวใหญ่คือกันอยู่บ่จิหลอกกันจังบ่
เป็นปีกแล้ว
ฮะ
เป็นปีกแล้ว
ว้าวอะไรกะโอ
อืม้
ยคือเป็นไวแท้เนาะ
โอ้ยากระไร
บินมันบินมาอยู่ดอกไฟ
เป็นปีกแล้ว
เป็นเลย
ขึ้นมันก็มา
อุ้ยแม่อยู่นี่นะไปขุดเท่านี้ก่อยเนาะ
พักตั้งแต่พ้นโต
โอ
พ้นหักกระเช้าท้องมือ
้
ครับมึงก็ยังละลานกูเนี่ย
อืม
บ่มีใครมา
อืม
แต่ก็มาให้ยายกินอยู่หอยตาย
อ่า
มาหาเขาก็พัดได้
เอาอยู่นะ
หอยคือหอยจูบนี่ละยาย
เอาอยู่เซ่บ่ยาย
เออ
โอ
หอยังกับอันเป็นเกตเป็นเกตน่ะคือหอแข้ง
้
หอยกระปุ่มมันนะหอยขัว
ห้อยกับปุ่มห้อยขู่เอาพะนะ
เอออันนี้หอยคือหอยอันนี้คือหอยจูบนี่มันหักแซ่บกว่าหอยจูบ
อ่า
อ้าวโอ้ยเหาะแดด
มันคือกว่าหอยจูบ
เออ เออ
เป็นสิเป็นอันอื่น
แล้วก็บออัน
ยายบ่เมื่อยปะโทบ่หอนมานำทาง คนมันอ้วนเลยเนาะ
โอ้ไปทางหลัก35
อ่า
ไปชื่อแผ่นมุงราคาเลย
โอ้
ใช่คือว่ามุ่งบ่ล่ะ
มุงทางหน้าดิ
ทางอะไร
มุงทางใด
น้องคันใดบ่าวต่ายเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
มันก็เลยไปซื้อเพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีแผ่นสีเขียวก็เลยมาซื้ออยู่
พอรัก35ทางมาทางนั้น
ก็บ่ได้ไกลเนาะ
ทางบ้านอาเตยเด้
มันเป็นทางยางบ่แม่นบ่
แม่น ทางยางกะไกลเติบ
บ่ไกลก็ไกลเติบเลยเนาะ
แม่น
ที่เบิ่นพากันไป
จักเขาดงเขาป่าบ่น้องไอคิวกะรับพี่น้องเอ้ย คิวกะรับจังไสแม่ใหญ่อาบน้ำให้ น้องมันได้ โอ้มันทางหลักสามบ่
ทางหัวซ้ายก็คือว่ามาได้
ได้แต่ว่าไปซื้อแผ่นมุงหลังคาเลย
โอ้เพิ่นไปซื้อแผ่นมุงหลังคา
เอาที่ประส่งให้อยู่
รถโดยสารไปส่ง
โอ้รถโดยสารบ่ไปส่ง โอ้ ทางกับหลังคา MK กันนี่ อ๋อ
เขาจะพารถโดยสารมา
แม่ดองเพิ่นมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เพิ่นมีข่าวหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นมานั่งส่องมะม่วงสุกแล้วบ่หน้าเฮือนน่ะ
ลูกแล้ว
นี่ก็กำลังสุกคือกันนี่มะม่วงหยังม่วงซอบ่
หมอง
โอ้ม่วงอกหล่อง มะม่วงอกหล่องเพิ่นกันเนาะ
คือมันเออมันมีค่ะ
นั่งพักผ่อนซะก่อน
เพราะ
ได้
น้ำมันก็แพงแพงเนาะ
ว่าสิเอาจากสองสามโซ่
บ่มีหอย
บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้อปีนี้เลือกสิเอา
บ่มีหอยเงินสิซื้อน้ำมันแพง
น้ำมันแพงเนาะ
ก็มีแต่แนวแพง
น้ำมันรถจักรเฮาบ่มีน้ำมันรถ
บ่มี
แม่น
เลาะใส่มาแต่
จะไปพ่อยายเดินทางลูกขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง
เต้นโดดๆมาเฮ้ย คุ้นๆรถคันต่างก้นต่างไว้
เออ
อันนี้ก็ขี่ไว้คือกัน
ต่างคนต่างวัยบ่
ยายจะได้เมื่อยบ่ยาย
เมื่อยแล้วเราบ่นานๆเรามาทีหนึ่งเนาะ
แม่ไปหาข้าวมาสู่แม่ใหญ่กินจักสิกินกับไปสั่ง
กินเลย
แต่เฮ็ดดิน
ไปหา
จะไปได้หนุ่มเขียวงานเถอะ
บ่ได้พอจะได้ไปหาแต่เห็ด
สบายดีแม่ใหญ่เด้อ
โบก
หลังจากบ่าวตายเพิ่นก็บ่ได้มาแต่เฮิงเลยพี่น้อง
สบายดีลูก
มาพี่
สบายดี
มาพี่
ไปว้าบ่ตายได้หมายังมา
มาพี่เว้ย นี่นี่นี่
แดงๆน่ะหมายหยัง
นี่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 
ไปลูกไปไป
มาไว้เลย
นี่นี่นี่มันไหม
เออว่าสิถามบ่เห็นดอกสวรรค์เขาเมื่อนำบ่ เขาหาก็มาถามเจ้า
ดอกสวรรค์นั่นเลย
สงสัยแต่เด้อว่าดอกสวรรค์
มาไว้ลูกไว้
อืม
แม่ว่าบ่มีดอกสวรรค์
มาพี่ ป้าเจือนางเนยคืองามแต่
เอามานำนะ
บ่ได้
ป้า ฮะ
บ่ว่าเป็นอะไร
โตคือแหมแท้ใน
ดอกสวรรค์ตัวไหน ที่ปู
มองอยู่โอ้ยไม่ใช่จืดนี่
โอ้ยก็เป็นเว้ากันเฮ็ด
ปีหน้ามาทอดไม่ใช่จืด
ยาแล้วกว่าเราก็นำเอากัน
เป็น เฮ็ดอะไรสนะเขาอัน คือว่าเอามากกันแล้วไปซื้อมาใหม่เนาะมันบ่ได้มีหยังนะ
อืม
บ่มีบ่มี
ฮะ
ยายทำไปป่ามาลงยายค่ะ
เฮานี่เป็นผู้ชี้บ่มี
ไป
อืม
เห็น
อยากได้อยู่มาให้เมเนยที่หล่อหามันเป็นปีกเมื่อแหละ
โอ้ก็ยาอะไรยาย
มันชีบินขึ้นเมื่อแหละ
โอ
มันบินมาแล้วเมื่อ้คืนนี่ก็บินมาอยู่บริจาค
ถ้าพ้นตกนี่มีดอกอันไผ่หำงัวใหญ่ๆเขาใต้เอามันชีมาเลยได้
เอาไฟหุงนะ
หลอดไล่
เออ
โอ้
คำมันถ้าพ้นตกเลยมันออกแต่หูมันเลยมันบินมามันออกแซ่บโตมันบินมา
อืม
มันบ่มันไปขุดเอามันจังมัน
กูทำว่าเลิกแท้
โอ้ยกับโบลึกมันอยู่ในดินทรายเนาะในสะพักเซ
เออ
บ่อ๋อ
มันเริ่มเป็นปีกเลยเนี่ย
หน่อไม้ค่ะบ่อึดดอกหน่อไม้ค่ะ
ฮะ
หน่วยขาวโอ้ยหลาย
ย่างข้าวน่ะอยากได้อยู่
ไม่ข้าวแบบนั้นนอนนะข้าวนะ
เนี่ย
อ่า
หลาย
เมื่อน่ะลิงเอาสิไปว่าบ่พาย
ตอนนั้นแล้วมันแซ่บ
หาได้
ส่งกระสอบ
อื
เอามาต้มกินสิบ่ได้กิน
มก็มาเว้าสู่ฟังพี่น้อง
แต่หน่อขาวๆได้ลิงเราขุดหา
หลังจากเพิ่นก็บ่ได้มาตั้งแต่พุ่นแหละเนาะเข้าม่านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ เจ้าสิลงหน้าแล้วก็เห็นเพิ่นมาเยี่ยมอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
จักเห็ดยังแหละอันนั้นเลยอันนี้
เพิ่นก็บ่ได้มาแต่หึงเลย
งมหอยน่ะก็อยากไปน้ำเขาเขาไปมันนี่กะตายว่าบ่ไปก็ยามมันมันนี่
เออ เออ
สิพาไปรักษาที่หาว่ะก็เลยบ่ได้ไป เขาไปงมหอยมันนี่ค่ะ
อืม
ได้อยู่ไปงมหอยค่ะกับมือแล้วก็ตา
เออ
อันเข่งใหญ่ๆอันนั้นแหละ
ห้อยยังยายห้อยแบบพัดนะบ่
หอย
แม่น
ห้อยแบบเบาตายมาตอนนั้นนะ
แบบพัดก็มีหอยแบบมันหอยชายนี่ก็มี
หอยหอยหอยกระปู
เลิกบ่ยาย
หอย
หอยเล็บม้าก็มีอะไรก็หอย
พัดแซ่บได้
เลิกอยู่
บ่
ห้อยนั่นนะ
อะไรก็หอยทรายก็
อยู่น้ำตื้น
กินกับข้าวเจ้าน้ำเนอะมันกินตักใส่แซ่บ
มี แซ่บ
พัดกินเนาะ
หอยอันหอยชายกับพัดกับแซ่บเหมือนกัน
อืม
มันหนักเลยคือหอยจูบมันหักหัวมันขาวอะไรมันแซ่บ
บ่มักห้อยจะคืออันห้อยกับกี้ห้อยน้อยๆสำเร็จ
มันอ้วน
หอยทรายก็แซ่บเด้
นั่นนะ
เนาะ
เนาะ
ก็แซ่บ
แซ่บ
เห็นเขาเจ้าแถวคลองเขาเจ้าไปงมน่ะเห็นเขาเจ้าแหว่
มันที่แล้วยามนี่
แหว่เปิดเติมน้ำมันแล้วเบิ่งนำเขาเจ้า
บ่จักหอยทรายบ่จักเอาหอยกับขี้บ่จักแต่หอยกับขี้กับหอยจุหอยปู
มันแบบเบาตายเอามันห้อยเล็บหมาบ่ห้อยน้อยๆ
เออหอยเลยมา
เออ พัดแซ่บมันนะ
แซ่บเลยคงหึงเลยแต่พัดมันก็แซ่บบ่แซ่บเลยเนาะเอามาเลยก็กินโลดมันก็สิแซ่บอยู่เนาะอันนี้จักจะได้มื้ออะไรยังบ่ได้กินอยู่
อืม
เอามาเลยก็พาดโลดโอ้ยหน่วยใหญ่เลยฉ่ำโปรตีนโปรตีนนี่
<laughs> แม่นโอ้เว้าอะไรกะ
เดียวนี่ฮะชัวไปงมฮะ
นั่นแหละยังว่าอยากไปหลิ้นอยู่ไอคิวใหญ่ซะก่อนยังว่าอยากไปหาหลิ้นอยู่
มันบ่มีบ้านเฮามันบ่มีผู้ผ่าเนาะ
เป็นได้ไปหาสอนหาหยังได้บ่เป็นตาได้อยู่บ่
มันก็เลยอันนั้น ได
ไปสอน้ฮะเข้าไปได้อยู่เฮาหกโอ้ยมึงอะไรเนี่ย
ไอคิวใหญ่ก็สิพาไปหาเหล่าเซ่ยาย <laughs> สิพายายไปเหล่าเซ่พาพี่น้อง พาเราอะงมหอยเนาะ
ไปก็พอได้กินอยู่ดอกหอยกูว่าเอาหอยกระปุ่มมามันหลาย
แม่น อื
นะพี่นะ
ม
อีหลอง
ไปยังไงไว้
นี่แน่แน่หยอด
เป็นคืน
อืม
กินแต่น้ำมะพร้าวอะไร
ไปหาก็พอได้อยู่หน่อไม้ก็หลายอยู่หน่อไม้
ใหญ่
อืม
ไปหาไปเดียวก็ได้
ตัวเฮาไปหาตัวหอยงมแต่หอยบ่ได้หาหน่อไม้ บ่าวลิงเพิ่นขึ้นไปเพิ่นกระทับเอา
หน่อข้าวบ่ได้ต้มแต่กินกับแจ่วเนาะ
เออมีแต่หน่อเขาแหละ
มันหวานนะ
อืม
มาไผป่าบ้านเฮานี่แต่ว่า
เออ
มันหักใหญ่นี่
อยู่บ้านน่ะบ่ได้มีก็เพียงหัวเข่านี่
หน่อดำๆก็เห็นแล้วไม่ส้ม
ไปกับนางนาดเพิ่นน่ะจนบ่กล้าอั่นเซาะ มันเลิกโพดมันสุดเสียมเลยเซาะบ่ถึงฮอดอันหากหน่อไม้ซ้ำเป็นคุ้มลงซื่อ
ขุมลงไป
ตัวสิฮักตั้งพี่นะเขาคน
ๆไม่เสะไม่คุณเจ้าน่ะ
เขาจะสิปีนน้ำใหม่
ว่าไปว่าไป
อยู่หักนะเขากะคนหักหันเขากะเอาหน่อไม้หน่อถึงมันน่ะแล้วเขาก็ขุดเอาหน่อลุ่ม
นักพ่นขึ้นมาตลอด
โอ้
บ่จักแนวหาดอกไฟนะ
หาบ่เป็น
โอ้ย
ป๊
บ่ได้
สิยากไงมันก็พ่นขึ้นมาเห็นไปมันก็ขุดเอาโลด
าดโตไม่ใหญ่ไปอยู่บ่หาแมงก็มันสิหก
อืม
ก็ได้กะข้าวสอดสิคนไปส่องเบิ่งแล้วก็ยาเก่าใหม่เก่าใหม่โอ้ยไป
เออ
ต้องเอาหน่อดำมันนะ
ก็บ่ ได้แกงดอก
หน่อดำมันเห็ดน้ำไม้อันน้ำไม้ส้มยาย
เขาว่าแหนง
โอ้ย
โอ้ยต้องเอาหน่อไม้ไผ่บ้านไม่เนยอะนะคะยอดทำนี่สามยอดเต็มกระปุกแหละ
ป๊าดสำคัญเพิ่นพี่น้องเออ
เห็ดน้ำไม้ส้มมันได
เออ
แกะกาบมันออกอันนี้
งามกับงามหน่อไม้ไผ่บ้านหาไปเห็ดหาบ่ต้องเอาหน่อไม้ไผ่ป่ามัน
น้ำมันไฟบ้านเห็ดน้ำไม้ส้มก็งามบ่บ่เคยเห็ดน้ำมันไฟบ้าน
ขี้ข้านทับ โอ้ยเมืองสวรรค์เขามีแต่ชื่อหน่อไม้ไผ่บ้านแล้วไปเห็ดสม
โอ
หน่อไม้ไผ่บ้านก็บ่มีไผหามไผหวงอยู่บ่อนสุหาไปหาบ่มีกอก็ไผอยากได้เลยทับมาโลด
้
อุ้ยเว้าหยังก็ได้
มันก็คักเลยขนาดนั้นน่ะ
มันอยู่ตามซี
ตามถงตามทามตามเท
อืม
อืม
มักหน่อใหญ่กระทับเอามักหน่อน้อยกระทับเอายายอุ้ยเพิ่นไปเมื่อวานนี่ไม่เมื่อวานมื้อซืนนี่
อืม
คอนมาจะบ่ได้เพิ่นทับเอาหาหกหน่อเต็มกระตาใหญ่ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่เนาะอ
หาหกหืน่อนี่โอ้ยตาอันกระปุกอันมักไม้หาเต็ม
ม อา
แล้ว
มันอยู่ตามทามไง
มัน
ต้องเอาหน่อไม้ไผ่ป่ามันทับยาก
ยำก็ คือสิม่วนนะมันใหญ่เนาะ
หน่อไม้ไผ่ป่าหามันบ่แม่นสิหกมีน้ำคือเฮาได้ไปใน
อา
อืม
มันเป็นทาม เขาไปนั่งอยู่เงามันผูกคะทับเอาโลด
เข้าไปหอนเหงามันพูดเลย
เออคักอะไรขนาดนั้นนะ
พ่นขึ้นมา
ไม่หยัง
แหนมมือมันก็แตกอยู่ไม่
กระดินแตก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 คุณลงไปมันโนนโนนคุณลงไป
เออๆ
น้ำไม้หยัง
กับแม่รู้แล้ว
อืม
หน่อไม้ไผ่แหละ บ่ได้มีน้ำได้อยู่บ่
บ่
กับนอ
ก็มันใหญ่
แถวดงบูนก็ไม้
มันเป็นโฉ
ป่าลาย
งเด้มันเป็นทามเป็นโฉง
หลายบ่ลงไปหอดพูดหรอก
อืม
เจ้าเอาของเขามาน่ะมันบ่ได้มีดอกสวรรค์มาก็ไปซื้อเอาบ่แม่นติ
นี่เขายิบแล้วก็ไปมันนี่บ่มี
อ
ป้าตัวยาย
เขาสองผัวเมียเขาได้แสนหาคอยได้แสนสามผู้เดียวคอย
า ป๊างอุ้มหอยยังใหญ่
ย้อยใจย้อยกระปุ่มมาแล้ว
ขายได้ยายห้อยนั่นน่ะ ขายนั่นใดขายเป็นโลบ่
สามถ้วยหาพันถ้วยน้อย
โอ้
ตัวนี้น้อย
อืม
ขับคอยไปหนูโอ้ยเขาเจ้าว่าอะไรพวกเราพวกอันของมันของนางชลนมาได้
ยายบ่มาแล้วใครแน่วะแล้วเนาะ
นั่นแหละคนตื่นแหละบ่
อืม
ถ้าป้าตื่นไวแท้
นางชนลนมาเขาว่า
อ่า
บ่แพ้มันดอกคำมันว่าเอาเท่าไรก็บ่แพ้มันดอก มันงมสองมือว่ะ
อยากไปสู่ยายงมเด้เนาะงมมากินดอก
โอ้ยเขาจับไปกินหัก
อยากไปลิ้นนะ ตั้งไปเบิ่ง
โบแมนที่ว่าคะแนนเอาไปใส่หน่อไม้อย่าเต็ม
โอ
ถ้าป้าเฮียดเมาแต่ห้น่อไม้อยู่ยายเฮานะ
ม่วนได้หาใหม่
อยู่ลีใด
ม่วนหั่นแหละซับเอาเนาะ
โอ้ยดีแต่เหิบแต่เหิบโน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 คุณลงไปแมนลงแล้ว
ห้อยน่ะ ก็
มันก็คักแล้วคะแนนอันนี้บ่มีแถวบ้านให้นะ
เพิ่นยาวโตสัตว์
แถวบ่มือยังยากบ่ตาย
ก็ว่าสิเมาแต่หน่อไม้นะเพราะว่าห้อยน่ะย่านปิงเฮาน่ะ
มีอยู่บ่แถวเซปิง
บ่อยากร้ายดอกปิง
บ่เห็นมี
อืม
ถ้าน้ำขึ้นร้ายแล้วมันงมบ่ได้
มันเข้าไปเด้มเขาว่าหน้า
อืม
อื
บก
ม
ก็ได้เลย
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้ลาพา
เต็มตาแล้ว
น้ำซีมากมันมีแต่ขี่เรือจักรไปเอาแล้วหน่อไม้
จากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
น้ำห้อยน้ำหน่อไม้ได้เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
ที่รอยายเอ้ย
อืม
พังเบิ่งข่าวคืบหน้าพี่น้องเอ้ยสบายด
ที่รอกับพุดน้ำ ห่มไม้โดด
ี
น้ำท่วมมันคือบ่ตายเนาะ
ไปดีพี่น้อง
อืม
เด้อ
สบายดีพี่น้องมันกะดินขึ้นมาโนน
เออ
ไปยังเงินน้องแพร่บ่
อืม
ขามันขาอีนางน้อยจำดอกแข็ง
อ่า อ่า
มีหยังอันนี้ฮะ
อ่า
บ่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 
โอ้อันนี้ก็ คือจิฮ้อนแฮง
ปานนะอันนี้ฮะ
เออ
อุ้ยจะเห็นผู้อยู่นะไผก็อยู่
คิวสร้างไผอุ้มเจ้าน่ะลูกคิวไผอุ้มเจ้าน่ะบ่
โอ้มากินก่อนเนี่ย
ไม่ใหญ่จะปวดแขน
เหงื่อตามอีก
มากินก่อนเถา
<laughs>
นอนเป็นมาจากขุน
<laughs>
จะมาจมแท้ กินข้าวหลาย
ธรรมดากินข้าวนะกัน
อาบน้ำด้วย
เตะ
กระซ้ำตัวสิลุมต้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 มถือนะ
บ่อาบอยู่ไสน่ะนะ
เออเด้ในพญายอมานั่น
มันหอดไปอยากตีนมัน
อ๋
อาบจนดำแม่
ปวด
อ
พระเพิ่นจะเศร้าบ่
ผัดแมวจ้อจังอยู่
แม่น
งุกงิกงุกงิกอยู่
ผูกตีนกับพอตีน
อืม
เอง
แม่เบิ่งยายอีกแล้ว
ใหญ่ไว้เด้อเด้อ
โอ้บ่ได้สมได้เฮ้ย
บ่เคยเห็น
ใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อ
บ่เคยเห็นเนาะ
หืม
อา
เนาะ
กินบ่ลูกกินไหม